ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ มีคำถามจากคอมเมนต์จากทางบ้านอีกเรื่องสภาวะ อ่าเขาถามมาว่าสภาวะที่ผ่านการโยกโคลงครับ อยู่ในอารมณ์แผ่นดินสั่นสะเทือนตลอดเวลา แล้วกายสั่นเมื่อเข้าสมาธิเนี่ยคือคืออะไรครับผม ถึงขั้นไหนแล้วหรือว่าเราต้องทำยังไงต่อครับ
เป็นพวกนี้เป็นอาการของปีติชนิดหนึ่งอุเพงคาปิติปรณาปิติ อุเพงคาปิตินี่โยกโคลงหวั่นไหวสั่นสะเทือน เป็นปีติชนิดหนึ่งปีติบางเราจะเข้าใจเพราะเราเข้าใจคำว่าปีตินี่คือเราเข้าใจอย่างเดียวว่ามันเป็นอาการแบบดีอกดีใจอิ่มเอิบใจคือเราเข้าใจแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ ที่จริงปีติเนี่ยบางทีนั่งอยู่คันจิ๊บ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 มันมดไตไหลตอมอันนี้ก็ใช่นะอันนี้ก็ปีติบางทีตัวใหญ่ตัวโครงลงไปตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแทบจะระเบิดอันนี้ก็ใช่นะเป็นปีติ ยังอยู่ในกลุ่มปิติอยู่นะสมาธิถ้าพูดตรงๆก็สมาธิมันมันยังไม่แข็งแรงสมาธิยังไม่มั่นคงแข็งแรงหรือว่าสมาธิมันเริ่มรวบรวมเริ่มเข้าหรือว่าเป็นคนไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิก็จะมีอาการลักษณะอย่างนี้บางคนที่ทราบมาบางคนเป็นนานบางคนเป็นหลายปีก็มี เพราะว่าเป็นผู้ไม่ฉลาดในสมาธิกายมันก็เลยยังไม่สงบระงับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอาการชนิดหนึ่งของปิติหรือว่าจิตมันใกล้ๆจะเฉียดไปทางเข้าสมาธิลึกๆนั่นเอง ขอตอบประมาณนี้